สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่จะพาน้องๆมาเล่นเกมติดอยู่ในลิฟต์นะคะ โอเคค่ะ เริ่มเกมนะคะ เราก็จะมีร้านค้าให้เราซื้อนะคะ แต่ซึ่งเราไม่มีเงินนั่นเอง เกมนี้นะคะ เล่นมากสุดอยู่ที่ แปด คนนะคะ ซึ่งพี่ก็มากับจูมงแล้วก็น้องโปนะคะ รวมกันแค่ สาม คนเท่านั้นนะ เกมนี้ก็จะให้เราเปิดลิฟต์แต่ละขั้นแต่ละชั้นไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็รอลิฟต์เปิดนะคะ ซึ่งช้า ช้ามากเลย เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะออกแนวเหมือนเกมดอนะคะ ก็คือให้เราเปิดแล้วค้นหานะคะ ว่าสิ่งที่เราจะได้คืออะไร แต่เราก็สามารถนำไปเก็บไว้ที่ลิฟต์ได้นั่นเองค่ะ ก็จะมีชั้นวางของนะคะ ประตูเราไม่สามารถเปิดได้เราต้องหากุญแจก่อนนะคะ ซึ่งเรายังหากุญแจไม่พบเลยนะคะ เราก็เปิดตู้ไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนแบบว่า monster หรือที่เป็นศัตรูกับเรานะคะ ก็จะสามารถพบได้โดยทั่วไปบางทีเปิดตู้ขึ้นมา ก็จะเจอเจ้า monster นะคะ แล้วก็แบบว่าเพ่งเพ่งเล็งบุคคลที่เจอเป็นอันดับแรกก่อนเลย แล้วก็จะตามมาไล่ล่าอย่างนี้นะคะ บอกเลยว่ากัดแรงมาก เมื่อเราได้ของมานะคะ ให้เราสามารถมาวางได้ที่ลิฟต์เลยนะคะ เพราะเราไม่สามารถเก็บซ้ำได้นะคะ เราเลยต้องเก็บใหม่เรื่อยๆเนอะ แล้วเอามาไว้เก็บใหม่แล้วเอามาไว้นะคะ ว้าว ในที่สุดเราก็เจอกุญแจเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เจ้าหนูก็ยังไม่ลืมว่าต้องตามเรานะคะ ตามไม่หยุดอะตามเราแค่คนเดียวด้วย แล้วก็นำกุญแจไปเปิดประตูได้เลยนะคะ ก็จะเป็นห้องแบบนี้ค่ะ สถานที่นี้ก็จะเป็นโรงพยาบาล ก็จะมีพวกแบบว่าปัตเตอร์ยาแล้วก็กล่องยาเยอะเป็นพิเศษนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารนะคะ ตรงนี้ก็เป็นยาค่ะ ซึ่งเกมเนี้ยพี่ว่ายากสุดก็คือ อุ๊ย ตรงนี้เป็นประแจ ประแจเก็บไปได้เลยนะคะ ที่ยากสุดในเกมนี้ก็คือระดับความหิวของเราค่ะ ก็หิวอาหารกับหิวนะ อุ๊ย เราเปิดเจอผีนะคะ ก็ให้หนีเลยนะ เพราะเมื่อนั้นเราจะตุยได้นะคะ เพราะว่าเหมือน monster หรือว่าผีอะไรพวกเนี้ย ก็จะแบบว่าคอยไล่ล่าเราหรือบุคคลที่เจอเป็นพิเศษนะคะ ตอนนี้พี่ก็กลับมาที่ลิฟต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เวลาก็มีกำหนดให้นะคะ นี่ ตอนนี้เหมือนว่าจะเกินนะคะ เวลาน้องโปรดยังไม่กลับมานะคะ จูมงกำลังรอปิดลิฟต์ค่ะ แล้วก็นำของมาวางเก็บไว้เรียงได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะบอกด้วยว่าของแต่ละอย่างใช้ทำอะไรนะคะ ซึ่งก็จะมีประแจมาเนอะที่เราได้มาก็จะเอาไว้ซ่อมนะคะทุกคน ไว้ซ่อมแอร์นะคะ เดี๋ยวเราวางเก็บของให้เรียบร้อยก่อน ตอนนี้นะคะ แก๊สพิษสวมหน้ากากเพื่อกันแก๊สนะคะ เหมือนเวลาเราอยู่ในลิฟต์ก็จะมีแบบว่า <laughs> เขาเรียกว่าเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ที่จะ เกิดขึ้นภายในลิฟต์ก็จะสุ่มๆกันไป เราต้องป้องกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นแก๊สพิษนะคะ แล้วซึ่งหน้ากากเรามีแค่สองอัน แต่เรามีสามคน ก็สลับสลับกันใส่นะคะ แบ่งๆกันค่ะทุกคน ก็จะรอจนแก๊สพิษหมดนะคะ แล้วก็อาจจะมีเหตุการณ์ต่อไปนะคะ หรือว่าไม่มีแล้วก็ได้ค่ะ แล้วนี่ก็คือเหตุการณ์ถัดมานะคะ ก็จะมีการปล่อยหนูมาเป็นจำนวนเยอะพอสมควรค่ะ ซึ่งหนูก็จะไล่ล่าเราเป็นพิเศษนะคะ เราเลยต้องหาพื้นที่สูงๆหรือวิ่งหลบเอานะคะ เพื่อที่จะรอดพ้นเจ้าหนูพวกนี้ไปให้ได้ค่ะ ประตูลิฟต์เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราเจอไปสองเหตุการณ์นะคะ เมื่อประตูลิฟต์ปิด ตอนนี้เราก็มาฟาร์มหาของเป็นเรื่องปกตินะคะ ที่เราต้องมาเปิดลิ้นชักเปิดตู้นะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นโซนห้องแต่งตัวเนอะ แล้วก็ได้หน้ากากมาเรียบร้อยแล้ว ก็แบ่งกันครบสามคนแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ฟาร์มหาอาหารค่ะ จุดประสงค์ของเราคือหาอาหารเป็นหลักนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราขาดน้ำแล้ว เราเริ่มหิวแล้วนะ เราได้เฟรนช์ฟรายมา แล้วก็ได้น้ำมาพอดีเลย แล้วก็ดื่มได้เลยนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะตุยจากการขาดน้ำเช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้เปิดตู้ค่ะ ว้าว เจอเจ้าหนู เราต้องรีบหนีเลยนะคะ แล้วตรงนี้มีอาหาร เก็บอาหารไปค่ะ เจ้าหนูก็ไล่ล่าเราไม่หยุดเลยนะคะ รู้สึกว่าจะ เอฟ ซี เราเป็นพิเศษ เราก็นำอาหารมาเก็บได้เลยนะคะ ถ้าเรายังไม่หิว เผื่อเพื่อนในทีมหิวนะคะ ประตูที่สองก็คร่าวๆประมาณนี้เนอะ เดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์ในการปิดลิฟต์กันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็ปิดลิฟต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเจ้าผีเป็นจำนวนมากนะคะ สถานการณ์ในการแก้คือให้เรายืนอยู่นิ่งๆนะคะ ไม่ให้ขยับนะคะ ถ้าเราขยับเราจะโดนโจมตีขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เห็นไหมคะ น้องโปรดกับจุมงหลบข้างบนนะคะ ก็จะแบบว่ารอดจากหนู หรือว่าจะเป็นสัตว์อันตรายต่างๆได้ง่ายขึ้นนะคะ เหตุการณ์ที่สองนะคะ ก็คือเครื่องปรับอากาศหรือแอร์ของเรามีปัญหานะคะ ให้เราหยิบประแจมานะคะ ทุกคนประแจที่พี่ได้มาตามเมื่อกี้นะคะ หรือว่าอ๋อตอนนี้จุมงกำลังแก้ไขแล้วก็แก้ไขเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็คือตรงแอร์นี้เลยนะ ให้เรานำประแจกดค้างเอาไว้นะคะ ก็จะแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เหตุการณ์ที่สามนะคะ ก็จะมีลาวานะคะ พี่พยายามปีนตู้ พี่ปีนตู้ไม่ได้อะทุกคน ก็เลยมาอยู่ตรงถังน้ำมันนะคะ นี่ถังน้ำมัน ก็หลบได้นะคะ นี่ลิฟต์หรือว่าอะไรเนี่ย มีลาวาด้วย เมื่อเราเจอถังน้ำมันนะคะ ตรงถังน้ำมันก็จะมีบอกอยู่แล้วนะว่าปริมาณเยอะหรือน้อยให้เรานำถังน้ำมันมาใส่นะคะ ถังน้ำมันก็จำเป็นเช่นเดียวกันค่ะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดลิฟต์ชั้นต่อไปกันดีกว่าค่ะทุกคน นี่ก็จะออกแนวเหมือนว่าเป็นล็อบบี้โรงแรมอะไรสักอย่างนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลย เราก็ฟาร์มฟาร์มตามแถวตู้ตามแถวลิ้นชักนะคะ เห็นไหมทุกคน พี่เปิดตู้แล้วพี่ก็ถอยออกมาเลย เพราะพี่ไม่มั่นใจว่าตัวอะไรอยู่ข้างในนะคะ ได้เป็นสลัดมาแล้วก็ทานได้เลยค่ะ อุ๊ย จุมง จุมงแบบว่าตุยไปแล้วทุกคน น่าจะโดนเจ้าตัวนั้นเล่นงานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหยิบผ้าพันแผลนะคะ ไม่ใช่ผ้าพันแผลดีกล่องยานะคะทุกคน ที่อยู่ข้างในนะคะ ตอนนี้เหมือนพี่หิวน้ำด้วยทุกคน เรา เรามีเงินแล้วนะคะ เราจะมาซื้อน้ำ โดยน้ำจะสี่สิบบาทนะคะ แล้วก็ดื่มให้เรียบร้อย แล้วก็เอายาไปชุบจุมงได้ค่ะ อุ๊ย แมงมุมก็เต็มไปหมดเลย แล้วก็กดไปเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ฟาร์มต่อไปได้เลยค่ะ เราได้ประแจซ่อมแอร์มาแล้วนะคะทุกคน ซึ่งก็แบบว่ามันใช้แค่อันเดียวนะ เราไม่จำเป็นต้องหยิบเพิ่มก็ได้ ตอนนี้เวลาหมดแล้วนะคะ พี่กำลังรีบเข้าลิฟต์ค่ะ เหลือขาดจูมงใช่ไหม เดี๋ยวเรารอจูมงก่อน เราถึงจะปิดลิฟต์ได้นะคะ จูมงมาแล้วค่ะ เราถึงจะปิดลิฟต์ค่ะ ก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็ต้องมาดูว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในห้องแล้วเราก็คอยระวังเอาไว้นะคะทุกคน นี่ก็เป็นเจ้าแมงมุมนะคะ เราก็ต้องเอาชีวิตรอดจากเจ้าแมงมุมไปให้ได้ค่ะทุกคน เมื่อประตูลิฟต์เปิดเราก็มาฟาร์มต่อนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะไขควง เขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนพี่ไม่มั่นใจนะคะ เหมือนเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราจะนำไว้ซ่อมไฟนะคะ เพราะว่าจะมีเหตุการณ์ที่เกิดในลิฟต์นะคะ เราเลยจำเป็นที่จะต้องเอาไว้ซ่อม ซ่อมไฟฟ้าประมาณนี้ค่ะทุกคน อ๋อ เขาเรียกว่าเกียร์นะคะ เห็นไหมคะทุกคน แล้วก็หยิบมาไขได้เลยค่ะ เพื่อที่จะซ่อมไฟนะคะ เหมือนฟิวส์มันหัก ฟิวส์มันขาดอะค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมนะคะ และพี่ยังไม่ได้ใส่หน้ากากนะคะ อยากจะบอกว่าลำบากมากกว่าจะมุดเอาหน้ากากขึ้นมาใส่นะคะ ได้นะคะ ซึ่งหน้ากากก็จะเป็นสีฟ้านะทุกคน เห็นไหมคะ พี่พยายามหยิบแต่หยิบไม่ได้สักที หยิบได้แต่อะไรก็ไม่รู้นะคะ พวกหน้ากากแบบว่าหน้ากากกันพิษ หน้ากากกันน้ำเงี้ย เราสามารถพกติดตัวได้เลยนะ ถ้าเรามีครบกันทุกคนแล้ว เราไม่จำเป็นที่จะต้องไอ้นี่นะคะทุกคน ที่จะต้องแบบว่าเอามาวางไว้ก็ได้ เพราะถ้าเรามีครบแล้ว ซึ่งตอนนี้พี่ก็หิวน้ำนะ เราก็ต้องรอน้ำลดหรือแล้วก็ไปซื้อน้ำนะคะทุกคน เพราะว่าดำน้ำยากมาก ปัญหาหลักๆที่พี่เล่นไม่ได้แล้วก็ตุยกันนะคะ ก็คือการหิวอาหารและก็การหิวน้ำนะคะ ทำให้เราตุยนั่นเอง ตอนนี้ก็เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้นะคะ เราเลยต้องมาดับไฟกันค่ะ ช่วยกันดับไฟนะคะ ก็จะใช้เป็นถังดับเพลิงนะคะ ในการฉีดเข้าไปค่ะ ซึ่งถังดับเพลิงนะคะ ก็สามารถใช้ซ้ำได้นะ น้ำมันเราหมดนะทุกคน ตอนนี้เหตุการณ์น้ำมันเราหมดอีก คือมันจะวุ่นวายไปไหน เราต้องไปฟาร์มหาถังน้ำมันมาใส่นะคะ โดยสรุปคร่าวๆเกมนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้ามีหลายคนก็ถามว่ามีข้อดีและข้อเสียไหม หลายคนก็พี่ว่าก็จะมีข้อดีนะคะ คือเราจะฟาร์มของแต่ละชั้นให้ครบแบบว่าครบทั่วชั้นได้เร็วขึ้น แต่ปัญหาก็อาจจะเป็นการแย่งอาหารกันนะคะ จะทำให้เราตุยกันได้ เพราะเราต้องแย่งอาหารกันกินนะคะ เกมก็จะประมาณนี้ค่ะ สำหรับวันนี้พี่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน